กูไม่อยากดอก
เชี่ยมึงมาสั่งนักคุณแร่เลยเหรอ
มันเบียวเกินไปโดกูมีวิธีชนะง่ายกว่านี้ กูจำได้เลยมันจะเอาห้านักกันดาบมาก่อน กูจำได้เบิดละกูเรียนมาแล้วมันจะนักดาบกับนักอัน ยังวะเออ
นักดาบกับสเปียร์ตัน
เออแมนจะเปียตันมันเสียวมาก
มันสิเอาสเปียร์ตันก่อนเว้ย
นั่นว่าแล้ว ตีแล้วก็ติดพิษที่จริงมันจะติดไฟได้แต่กูไม่ติดไง เพราะว่ากูเป็นสกินดูดเลือด
สู้กูตึงเกิน ไม่ว่าตาเฮาตึงเกิน
งั้นเหรอ
เฮาต้องเอานักธนูมานำเพราะ เฮาต้องตีพี่ยักษ์ให้มันแล้ว
โอ้ยพี่อยากกูใส่นักดาบตัวเดียวก็ได้เดี๋ยว
พี่ยักษ์ในที่ยศเด็ดอ่ะ
กูไม่รู้จักหรอก
มากเลยนี่มึงตีชนะอยู่แล้วเลยตา
เออ
มึงตีเก่ง
กูเอือ
นักคุณแหล่พร้อม นักคุณแหล่พร้อมแล้วตา
โอเคโดดีมาก
มีรอยเหล่า
ไอ้เหี้ยไอ้ยะ นักขุดมันเหลือตัวเดียวแล้ว
โจมตี
โอเค เรียบร้อยแล้ว
เอ้ยเอ้ย
เหลือไว้เพราะว่ามันไม่นักขุดแล้วมันก็ทำอะไรบ่ได้ดอก
หาเงินบ่ได้
นั่น
ตีป้อมได้ ตายมันมาแล้วเขาจังตีป้อมไม่ว่าตา
เห็น มันมาแล้วมันมาแล้วนักขุดบ่มีตายมึงอ่ะ
นักขุดนักธนูขานักธนูห้อง
บ่เป็นหยังดอก
เออ เชื่อกูนักธนูมัน
เฮ้ยกูจะตายแล้วอุ้ยเหี้ย
ได้แล้ว ตือ
กูตายมึง
เพื่อนี้เขาสิใส่ดาบอย่างเดียวเด้อตา
โอเคโด มันเบิดละ <laughs> แต่กูยังบ่อันนี้ดีกว่าเพราะว่ามันจะเสกกองทัพสุดใหญ่ๆมา
ซึ่งมีคนยังนำ
ใช่แล้วมันจะมีคนอยากสุดเกย์
เอาสเปียร์ตามมาบอเทอนี่หรือเอานักเวท
นักเวท
โอเค แปลว่าจริงๆมันว่าแต่
เบิดบานมันแล้วนี่
โอเค
เบิดบานแล้ว
Oh no my soul มาเบิ่งกัน เก๋มาก เขากูมีหลายกว่านี้เด้ตะ
อันนี้ก็ได้จากสะสมแต่กูไม่ได้ซื้อ เสียงมันแทนคน
เบิ่งกองทัพเขาบ่ ไปเฮากลับเฮียน
เดี๋ยวกูลองเอิ้นกองทัพมาดู
กองทัพซำใดวะ
เราซ่อมได้แล้ว
ว่าไงพวก
ฮู้
ซำนี้นึง
แต่กระดูดเลือดได้ดอก
ใช่ ดูดฮะ
โดดเดี๋ยวกูขออนุญาตซื้ออันห้านี้มาก่อน ซื้อนี้มาเพื่อการลงทุน
ในการเกดอะ โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ no my ได้แล้ว
แต่เอาธนูมาตัวหนึ่งก็ได้
โอเค
เออ
จริง จริง เอาสักประมาณหม่องขอนมัน
โอเคพอ พอแล้วโด
Don't do my soul.
มึงบ้าบ่
เอานี่อีกตัวหนึง
มึงเก๋
มันสิเสกบนสเปียร์ตันให้เฮาอัตโนมัติเอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนสกิลสเปียร์ตันมันค่อยจังเขากับบรรยากาศตะ
มันเปลี่ยนบ่ได้ มันเปลี่ยนได้จั่งใดอันนั้น
ไปนะ
บ่รู้เรื่อง
คิดว่าแม่งสิตาม แกเราตะอีกแค่นิดเดียว
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเรามาแต่ใดนี่ มาแต่ใดนี่
ได้
นี่ธนูไฟนั่นน่ะ
ฮะ
ธนูไฟมาแต่ใดแสดงว่ามันต้องผลิตได้มาจากตัวหนึ่งแน่นอน
ฮะ จันมาเต็มยศแล้วตะ
กูว่ามันน่าจะเอามาตัวหนึ่งแล้วน่ะ มันน่าจะ
เอาอีกตัวนึงเนาะเอ้ยเอาคนยักษ์เลยแม่นี่ คนยักษ์เวียนกับคนยักษ์
แสดงว่ามันมีต้องมีตัว ซุ่มมันนักดาบตัวหนึ่งเพราะว่ามันเอามาตัวหนึ่งไง
โอเคคาบาท
ใกล้ฮอดแล้วโด
เดี๋ยวว่าเลยถ้าเสียเอาดีอีกเบอร์ลิก
เพื่อความมั่นคง
อย่าให้ บ้าว เบอร์ลิกเฝ้าเฝ้าแล้วสุกูต้องการมึงเออแล้วตะ เอาคุณเร็วเลยบ่
มึงบ้าบ่ซ้ำนี่ก็พอแล้ว40นี่กูเอาอันนี้ตัวเดียวก็ได้ เอา สีเขียว
สี่ละ
มาเลยโดซุมนี้ก็ปล่อย ถ่ายจักหน่อยก่อน
เฮ้ยใกล้50ตัวแล้ว
มันแค่สามตัว
อ่ะ
แค่โดบังกล่องกำลังนัก ดาบ
Oh no my soul.
กูเหี่ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวกูจะ อ๋อชิโดนไฟ แล้วกูตีป้อมมันเอง กูไม่รู้ว่าตอนนี้เอ้ากูขึ้นมาอยู่ในนี่
กูอยู่ในสมรภูมิรบ
บอกว่าอย่า
ตาตา
พอแล้วโดนมันแพ้มันแพ้แล้วมันรับบ่ได้มันก็เลยขึ้นห้องมาเล่นซินนี่
ไอ้
ไอ้โดมันเซฟลูกพี่เขาเจ้าไม่ได้แล้วมันรับไม่ได้มันก็เลยหนีขึ้นห้องมาเล่นเกมกับไอ้ตา
บอกไว้กูคิดเลยละ
โอ้ยเฮียโดมาแล้วมาแล้ว
เจอกูยัง
มาแล้วมาแล้ว ไป
แม่บอกเว้ย
มามึงมา
เออด้านนี้มันโคตรยากเลยผม
ลูกกูว่าไงดิ
ลูกกูง่ายได้ปะ
ง่ายเลย
ลูกกูว่าไง
ด่านนี้มันโคตรง่ายเลย
แล้วกูจะ
ดีสปาร์ตันกับนักธนู
ไม่พวกกูสายด่าเว้ย
สู้มันหนีไม่สิตายแล้ว
นี่เอาเฉียด
จบเกม
ซ้ำนี่
เออ
สเปียร์เดอร์
ใช้สปาร์ตันกับนักธนู
พวกเขาใช้นักดาบ
กูใส่นักดาบอย่างเดียว
ได้เลยได้เลย แล้วก็แท่งดาบ แท่งดาบเสร็จเรียบร้อยจ้าไปเล่นแบบปานกลางว่ะ
มันเสียเวลาแล้วหมดเวลาอ่อน
โอเค
เดี๋ยวเซฟเสร็จแล้วนะครับผม ตึ๊ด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 ได้จักเพชรวะ วู้ เขียบพันเพชรแล้ว
ปิดคลิปได้